พระผู้มีพระภาคตรัสคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ คนไขน้ำย่อมไขน้ำ ไอ้คำว่าไขตรงเนี้ย คนรุ่นใหม่อาจจะไม่เข้าใจมันไขยังไง มันไม่ได้เป็นประตูเหมือนไปไขกุญแจอะไรอย่างนั้นเนาะ ไขน้ำก็เหมือนผันน้ำนะ ถ้าปัจจุบันนี้ชาวนาเขามีเครื่องดูดน้ำสูบน้ำนะ สูบน้ำจากคลองเข้าไปในนา คนสมัยก่อนเขาจะทำเป็นคลองเป็นร่องน้ำ แล้วก็จะกั้นน้ำจากคลองหลักเนี่ยเข้าไป ถ้าน้ำมันมากเกินไปมันก็ท่วมข้าวเนี่ยก็นี่เป็นลักษณะของการทำนานะ น้ำมันน้อยเกินไปข้าวมันก็ตายเนี่ยเขาก็ต้อง พยายามไขน้ำเขาใช้คำว่าไขน้ำหรือผันน้ำ ให้ไปเลี้ยงต้นข้าว แล้วก็บอกคนไขน้ำย่อมไขน้ำ ช่างศรย่อมดัดลูกศร เวลาเขาทำลูกธนูเนี่ย ด้วยความที่ไม้ที่เอามาทำลูกธนูมันไม่ได้ตรงดิกเลยเนี่ยเขาก็ต้องมีวิธีการเอามาลนไฟ ยืดดัดให้มันตรง เรียกว่าดัดลูกศรเพื่อเวลายิงเข้าไปแล้วมันจะได้แม่นมันจะได้ ไม่ผิดเป้า ช่างไม้ย่อมถากไม้ เกิดมาเป็นช่างไม้ก็ถากพวกนี้เขาเก่งเนาะ จับมาถากปุ๊บปักปุ๊บปักมันกลายเป็นรูปหมีก็มีนะเคยไปดูไอ้คลิปของต่างประเทศเอาตอไม้เนี่ยขุดออกมา สับไปสับมามันเป็นปลาก็มีสับเป็นรูปมังกรรูปอะไรมันเก่ง ก็บอกผู้มีวัตรดีย่อมฝึกตนคำว่าผู้มีวัตรดีหมายถึงผู้ที่ว่านอนสอนง่ายนิสัยอบรมใจเยือกเย็นดีอะไรเนี่ยย่อมฝึกฝนอบรมตนเอง